สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์จากกรุงเทพ อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะขอ พูดคุย เรื่อง สภาวะหนี้สินต่างๆในสังคมไทย ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชม ตัวท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งในช่วง สองเดือนที่ผ่านมาของการเป็นนายกรัฐมนตรี ของท่านนั้น ก็ได้ให้ความสนใจ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนยากคนจน เป็นสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะช่วยลดค่าครองชีพ นะฮะที่เกี่ยวกับ ค่า เดินทางค่าโดยสาร ประจำวันโดยเฉพาะ ค่าโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ลดค่าน้ำค่าไฟ ไปจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีการดำเนินการที่จะลดภาระหนี้สินของเกษตรกร ของประเทศไทย แล้วก็ ล่าสุด ก็มีแนวความคิด ที่จะดำเนินการ ขจัด หนี้สินนอกระบบ นะครับหรือว่าระบบการทำมาหากินของ กระบวนการ เจ้าหนี้ ที่เอารัดเอาเปรียบของผู้ยากไร้ทั้งหลาย แล้วก็จะมีการพิจารณาที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สิน ในระบบ ของผู้ทำมาหากินแล้วก็ชาวบ้านโดยทั่วๆไปด้วยก็รายละเอียดก็ยังไม่ออกมา แต่ว่า ก็มีแค่ดำริแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นแต่ว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็อดที่จะต้องชมเชย กันไม่ได้นะฮะแต่ว่าในการนี้ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดเห็นเส้นนิดหนึ่ง ซะก่อนว่า อะไรคือต้นเหตุของ หนี้สิน นะผมก็ขอแบ่งออกเป็นคร่าวๆได้ว่ามันคงจะมีสาเหตุ สองประการสำคัญด้วยกัน คืออันที่หนึ่ง ต้นทุนในการทำมาหากิน มันสูง นะครับแล้วก็ การเข้าถึงซึ่งแหล่ง เงินทุนนั้น ก็อาจจะมีความยากลำบากมีเงื่อนไข หรือว่าเจ้าตัวของผู้ประกอบการนั้น ไม่อยู่ในฐานะที่จะไปกู้เงิน ในระบบได้เพราะว่าอาจจะขาดนี่แหละฮะจำนวนเงินของเงินฝาก ในธนาคาร ขาดโฉนดที่ดินที่จะไปจำนองอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องหันออกไปสู่การกู้ เงินจากอะไรระบบนอกระบบ ซึ่งมี อะไรอัตราดอกเบี้ยสูงมากๆนะฮะกู้ทันทีก็หักเงินต้นออกไปเลยในทำนองนั้น แล้วถ้าเผื่อล่าช้ามันก็จะมีกระบวนการผู้ร้ายมิจฉาชีพ ไปคอยตามล้างตามเช็ด อาจจะข่มขู่กันถึงการซ้อมบ้าง นะฮะหรือว่าการทำลายชีวิตถ้าเผื่อไม่สามารถที่จะ ใช้หนี้ทั้งดอกทั้งต้นได้ทันควัน ก็เข้าไปอยู่ใน กระบวนการของมิจฉาชีพอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ คราวนี้ผมก็ขอกลับมาที่ประเด็นแรกซะก่อนว่าการเข้าถึงซึ่ง เงินทุนนั้นเนี่ย นะฮะก็แน่นอนถ้าไปอยู่ทางภาคเกษตร ทางประเทศไทยรัฐบาลไทยเราก็มีธนาคารธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรแล้วก็สหกรณ์ เป็นธนาคารของรัฐแล้วก็มีหน้าที่โดยตรงและเป็นการเฉพาะเลย ในการที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับเกษตรกร ต่างๆของฝ่ายไทย นะฮะแต่ว่าการปล่อยเงินกู้นั้นเนี่ย มันก็จะเป็นแค่การช่วยบรรเทาประเด็นปัญหาแล้วก็การเพิ่มโอกาส มันต้องไปโยงกับมาต้นทุนการผลิตด้วยณที่นี้มันก็จะต้องมาช่วยกันทบทวนว่า ค่าไถนา ค่าไถไร่ ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ยารักษา โรคพืช ค่าเมล็ดพันธุ์พืช ค่าอาหารสัตว์ ยาฉีดป้องกันวัคซีนโดยองค์รวมแล้วเนี่ยต้นทุนในการผลิตนั้น มีสนนราคา เท่าใด และผลตอบแทนที่จะได้รับ เช่นภายหลังการเก็บเกี่ยว ข้าวแล้ว ขุด มันสำปะหลังออกมาจากใต้ดินแล้ว การเก็บเกี่ยวอ้อย ใบยาสูบหรือจะกรีดยางพารา หรือจะข้าวโพดนั้นเนี่ย ขายได้ในราคาเท่าใด แต่ว่าโดยองค์รวมที่ผ่านมาเป็นเป็นเรื่องซับซ้อนหลายๆปีก็คือต้นทุนมันสูง รายได้ต่อไร่ มันไม่เพียงพอ ทั้งที่จะใช้หนี้แล้วในการที่จะดำรงชีวิตแล้วก็จะมีเงินออม ส่วนหนึ่ง เก็บไว้นะฮะเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตหรือเป็นเงินอีกอันหนึ่งก้อนหนึ่งสำหรับเพื่อการลงทุน ในฤดูการผลิตต่อไป นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่คราวนี้ราคาที่มันได้มันไม่ได้ผมแล้วก็อาจจะเป็นว่า ไร่ล่มหรือว่านาล่มอีกก็ได้ภัยพิบัติจากภัยแล้ง หรือจะเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าแมลงมันลงมาที่ ที่นาที่ไร่แล้วก็ทำลายไปทั้งหมด มันก็เลยได้ก่อให้เกิดในการอะไรปัญหาหนี้สินที่มันเรื้อรัง ใช่ไหมฮะเกษตรกรแล้วก็ หน้าสู้ดินหลังสู้ฟ้า ไม่จบไปเส้นแล้วก็ยังอยู่ในสภาวะของกลุ่มคนที่ ด้อยโอกาสแล้วก็ยังยากจนอยู่ด้วยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไม่แฟร์ ไม่ยุติธรรมในสังคมไทยเป็นสำคัญ ขณะเดียวกันเราก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมเกษตรกร ที่ประเทศนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย ที่ไต้หวันเกาหลีใต้และญี่ปุ่นแม้กระทั่งจีนนั้น เทียบกันแล้วเขาถึงอยู่ในสถานะที่มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็มี จำนวนหรือปริมาณของหนี้สิน น้อยกว่าเกษตรกรประเภทต่างๆของไทยเรา เพราะฉะนั้นในการที่รัฐบาลของท่านนายก เศรษฐาทวีสินนั้น จะดำเนินการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ของการตัดลดหนี้สิน การแก้ปัญหาหนี้สินในระบบนอกระบบอะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะต้องดูประเด็นต่างๆคู่ขนานกันไปนะนั่นก็คือต้นทุนการผลิต กับอันที่สอง เมื่อเกิดความล้มเหลวจะด้วยเหตุการณ์ทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อันที่สามก็คือราคา ที่มันจะต้องสอดคล้องกับต้นทุน แล้วก็ให้มีกำไร หรือมีรายได้เพียงพอที่จะดำเนินชีวิตไปได้อีกปีหนึ่ง แล้วก็มีเงินออม ที่จะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นดูแลครอบครัวได้ผมว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของ คณะรัฐบาลนำโดยท่าน เศรษฐาทวีสินที่จะต้องเอาภาพรวมเนี่ยออกมาทบทวนกัน แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่อะไรฮะ พรรคการเมืองของท่านที่มีหน่วยงานวิจงวิจัย สามารถที่จะว่างจ้างผู้ชำนาญการได้นั้นก็น่าจะกระทำงานร่วมกับ หน่วยงานกลางของประเทศจะเป็นฝ่ายวิชาการของกระทรวงเกษตรของกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ที่สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสภาพัฒน์ ก็ต้องเอามาดูกันทั้งหมดแล้วมันก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันอย่างใกล้ชิด กับ พ่อค้าคนกลาง ทั้งที่ขายปุ๋ยขายยาฆ่าแมลง ในขณะเดียวกันก็อะไรฮะผู้ที่รับซื้อพ่อค้าคนกลางซื้อจากเกษตรกรซื้อจากโรงสี แล้วก็ไปให้ผู้ที่จัดจำหน่ายหรือจะไปส่งออกอะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทบทวนภาพรวมทั้งหมด โดยมุ่งไปที่เป้าว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องไม่ให้เกษตรกร หรือผู้ประกอบการรายย่อยของเรา ต้องอยู่ในสภาวะจำยอม ไม่จบไม่สิ้น ของอะไรครับ ปัญหาหนี้สินอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมานั่งทบทวนแล้วก็ศึกษากันใหญ่ใหญ่หลวง ในขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถที่จะหาผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศได้ เราก็อาจจะสอบถามไปที่รัฐบาลนิวซีแลนด์ว่าไอ้ระบบสหกรณ์ของเขาเนี่ยทำไมมันประสบความสำเร็จ ในการดูแลแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวนิวซีแลนด์ นะครับให้ขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงได้ เราศึกษาของไต้หวันก็ได้ ของญี่ปุ่นก็ได้นะนี่ประเทศใกล้ๆบ้านเรา นะไปไกลหน่อยเราก็ ไปดูงานไปศึกษาอย่างจริงจังที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศเดนมาร์ก ที่เขาหรือแม้กระทั่งสวิตเซอร์แลนด์ที่เขามีความก้าวหน้า ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรของเขา เป็นชนชั้นกลางแล้วก็มีความมั่นคง ในชีวิตนะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นแล้วเนี่ยสังคมไทยทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ก็จะสารวนอยู่กับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า นะให้มันแก้ปัญหาไปได้วันวันหนึ่งโดยเฉพาะก็ด้วย ประชานิยมเอาเงินไปลดแลกแจกแถมไปลดหนี้ไปตัดหนี้อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการ แก้ประเด็นปัญหา ในโครงสร้างทั้งระบบโครงสร้างเลย นะครับแล้วก็เพื่อจะเสริมสร้าง ความอยู่ดีกินดีของเกษตรกรให้เป็นชนชั้นกลางให้ได้ภายใน สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านะฮะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากมิตรประเทศได้นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังมีหน่วยงานกลาง เช่นธนาคารเพื่อพัฒนาแห่งเอเชีย เอ ดี บี อยู่ที่ กรุงมะนิลามีธนาคารโลก แล้วเราก็ยังมีสถาบันกลางของโลกเช่น สำนักงานอาหาร และและเกษตร เอฟ เอ โอ ที่อยู่ที่กรุงโรมนะเป็นก็เป็นถือว่าเป็นเครือข่ายอันหนึ่งของสหประชาชาติมันก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ อยู่มากมายที่สามารถที่จะมาช่วยประเทศไทย ในการที่จะวางแผนปรับโครงสร้าง ของภาคเกษตรทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อันที่สอง นะครับก็ในเรื่องของผู้ประกอบการรายย่อยพวก เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนั้นมันก็มีองค์กรกลางของโลกที่จะให้ความรู้มากมายแล้วก็หลายๆประเทศเขาก็ประสบความสำเร็จ ในการที่จะส่งเสริมให้พวก เอส เอ็ม อี นั้นอยู่ได้ ไปดูได้ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ไต้หวัน แล้วก็ไปดูได้ที่เขามีความเลื่องลือมีความสามารถมากก็คือที่ประเทศเยอรมนี นะฮะแล้วก็รองลงมาหน่อยก็อาจจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้เราก็ไปศึกษากันแล้วก็กลับมาทำงานอย่างจริงจังว่า เราจะได้เสริม สถานะของ เอส เอ็ม อี อย่างไรในเรื่องของการเข้าถึงซึ่งเงินกู้ นะฮะองค์ความรู้ทางด้านดิจิทัลที่มีความจำเป็นแล้ว นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการบริหารจัดการ นะฮะธุรกิจให้มันมีความยั่งยืนซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาต่างประเทศเป็นต้นไปเพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาเป็นแบบอย่างของการที่จะวางแผนธุรกิจครอบครัว จะเป็นในระดับเกษตรในระดับของ เอส เอ็ม อี หรือว่าในระดับของการอะไรฮะ เป็นผู้เป็นนักธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ก็ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการวางแผนวิถีชีวิตแล้วก็การทำมาหากินไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นคือว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่จะเพิ่มองค์ความรู้และก็ทักษะ ในการบริหารจัดการนะฮะบัญชี แล้วในขณะเดียวกันการเข้าถึงซึ่งต้นทุน แล้วก็การประกันความเสี่ยงแล้วก็ ในที่สุดก็คือการที่จะต้องมีการประกันรายได้ นะครับของ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะชาวเกษตรนั้นให้มันเหมาะสมกับเงินลงทุน นะต้นทุนการผลิตนั้นแล้วก็ต้องให้มีมาร์จิ้น ความต่างที่ถือว่าเป็นส่วนกำไร และเป็นส่วนที่จะสร้างเงินออมเพื่อการพัฒนาชีวิต ในปีต่อๆไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะกล่าวต่อท่านรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินอย่าดูตรงแค่จุดเดียวคือคำว่าหนี้สิน นะจะเป็นหนี้นอกระบบในระบบหรือจะเป็นการลดนอกลดหนี้ต้องดูทุกอย่างใน ภาพรวมด้วยนะครับพรรคเพื่อไทยของท่านก็มีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลมาก็หลายครั้งแล้ว นะฮะแล้วก็มีผู้สนับสนุนพรรค ผู้นำพรรคในนามว่าทักษิณชินวัตรนั้น ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจตัวยงของประเทศระดับโลกเลยก็เป็นว่าได้ ก็สามารถที่จะเอาประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ประกอบการรายย่อย เกษตรกรต่างๆนะเกษตรกรต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็สามารถที่จะเสริมสร้างความเชื่อมโยงของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆของไทยกับผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ผู้ประกอบการอิสระต่างๆนานาเหล่านี้ได้นะฮะก็หนี้สินเฉพาะหน้าก็ว่าไปแต่คู่ขนานกันไปนั้นก็ขอเรียกร้องขอเชิญชวนให้รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสิน เริ่มพิจารณาในเรื่องของการปรับโครงสร้าง ของการผลิตภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคบริการทั้งหมดเนี่ยอย่างจริงจังนะครับอันนี้ก็ขอเสนอมาเป็นข้อคิดเห็นขอบคุณมากครับ